ผู้ชมทุกท่านอยู่ในเกมของ Minecraft และอยู่ในแมปของคุณอาร์ม อีกเช่นเคย
อ่ะกองค้างเหรอ
และในขณะนี้ผมช้าง
หลุด
และหลุด
<laughs> เขาโอ้ยก็มันทำมานะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมหลุดเพราะว่าโมทนาของคุณอาร์มมานะครับ ก็อยู่กับคุณอาร์มครับสวัสดีกันนะครับ
รีบเสกนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมได้อัดคลิปไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ดูก็ไปดูนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง
เฮ้ยกล้องทำไมกล้องไม่ใส่ปีกอ่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ
กล้องเนื้อแกะอยู่ในกล่องนะ
ด้วยนะเงอะ
แกะอยู่ในกล่องนะ
ทำเนี้ยผมก็มีแมปขีองผม
ทำด
จะเสกลาออกมา
ลืมเสกธนู
นี่ดองกี้เหรออาร์มดองกี้ก็คือ ขอโทษนะครับ อาร์มดองกี้คืออะไรอ่ะ
ดองกี้คือลาแหละ
อ๋อลา
ลามะลามะ
อ๋อลาไหม
ลาดิ กลับปะ
ทำไมได้แต่เด็กๆอ่ะ นี่เนี่ยโยนทิ้งน้ำไปเลยเราจะไม่ทำการฆ่าแต่ ทำให้เขาลอยน้ำอยู่อย่างสันติสุข
เร็วๆนะ
นี่ดีได้
ไปเซฟกันไหมก้อง
นะครับกัน
พี่ set world ไว้ตรงนั้นแหละใครเข้ามาก็ต้องอยู่ในนั้นแหละ
เอา ลามา แล้วก็เอากล่องมาด้วย นี่คือเวอร์ชัน
กล้องพาเขาชมบ้านเลย
จุดจุดจุด จุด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  บ้านของอาร์มนะครับนี่ในที่นี้ณขณะนี้นี่คือบ้านของอาร์ม
ก็วางเตียงเองนะขี้เกียจวาง
<laughs> ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
นี่ เนื้ออยู่ในนี้นะเอาไป 32อันนะ
โอเค ทำให้เขากินครับแล้วจะทำการ มันจะเชื่องง่ายขึ้นนะครับจริงๆนะ
อ้าว
ฮะ
เฮ้ย no
<laughs> ฉันขอโทษนะ อะไรวะอาม
มาดูนี่สิมันช่างสวยงาม
<laughs> ในการติดเขาไว้ครับแล้วทำการล่ามเชือกเขาไว้
ทุบหัวมังกรทิ้งเลยเนี่ย
<laughs> แสดงว่าอาร์มไปทุบกล่องใช่ไหม
แหลก <laughs> รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ได้ยินเสียงแตรกอย่างนั้นอะอาร์มไปทุบกล่องใช่ไหม
ครับ ครับเวเทอร์เคลียร์
ต้องอาร์มไว้เธอเคลียร์เองนะครับ ผมขอล่ามโซ่ไว้กับฟาร์มสัตว์แล้วกันนะ เอ้ยไม่ใช่ล่ามโซ่ดิ ไม่ใช่ล่ามโซ่ เฮ้ยทำไม
มาแหลกโคตรๆเลย
เราจะทำการขี่ลาตัวนี้กัน
แหลกดีจึงบอกต่อ
เราจะทำการเปิดเชสออกมา ทำไมเชสมันเปิดไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวก็จะตัดไปเล่นเซิร์ฟกล้องตอนที่ทัวร์บ้านเสร็จแล้วกันนะโอเคป่ะ
เอ้ยอย่าพึ่งสิ
เซิร์ฟพี่มันแหลกว่ะ
ทำไม ทำไมเราเก็บของในลาไม่ได้
ลามาลามาลามา
อ๋อ นี่มีทางนี้อยู่ ลืม ชึบเรียบร้อยครับ ลาไหมลาไหมอ่ะ
กล้อง ต้องเอากล่องไปคลิกค้างที่ลา
เขา ไม่ต้องกดมันมีรูปให้กด
อืม
ไปทำการทัวร์บ้านคุณอาร์มกันไม่ต้อง นี่คือเอฟเฟกต์ดีๆนี่เอง เอฟเฟกต์จากการทำผิดพลาดของคุณอาร์ม ถูกพลาดหรือผิดพลาด Golden Apple ตอนนี้ Not Apple ลูกธนู ครับ จะตัดไปเล่นในเซิร์ฟคุณก้องตอนที่ นั้นทัวร์เซิร์ฟคุณอาร์มเสร็จ นะครับ เกมโหมดศูนย์
เออรู้เรื่องนี่หว่าโอ้นึกว่าไม่รู้เรื่อง
จี เอ๊ะทำไม game mode ศูนย์ไม่ได้อาร์ม
อะ พี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เหรอ
game mode ศูนย์ไม่ได้จริงๆ อาร์มทับ game mode ศูนย์ให้เขาหน่อย
โอเค
game mode ศูนย์แล้วก็พิมพ์ชื่อเขาอ่ะ
เหรอ โอเค
เรียบร้อยอ่ะ
นี่ก็คือปืนใหญ่ที่ไว้ป้องกันบ้าน กดเดี๋ยวพี่กดให้กล้องเล็งไปที่หน้าปืนใหญ่
เล็งไปที่หน้าปืนใหญ่ อะไรอ่ะ นี่ฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ตรงนั้นอาร์มทำพลาดนะครับ
มันไม่ยอมไปแหละโอ้
เขาสามารถทำให้มันไปได้อะ
แหลกโคตรๆนี่ข้างบนคือ
อาร์มเขาสามารถทำให้มันไปได้
ห้องกระจกดีๆนี่เอง
อาร์มเขาสามารถทำให้มันไปได้นะ
เหรอทำไม ถ้าไม่ไปอ่ะ
ถ้ามันนั้นไปก็ช่างมันอ่ะแบบเอฟเฟกต์ดีๆ
เร็วมาก เร็วดิ
ให้มันขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
มันไม่ไปทำทุกวิธีแล้ว
มันไม่ไป เอ ตีสะท้อนกลับสิ
ทำไม่ได้พี่ทำทุกอย่างเลย เนี่ยก็
เดี๋ยว เฮ้ยขึ้นไม่ได้อ๋อได้
นั่นมันอยู่ใต้น้ำนั่นน่ะ
ได้นะ ปิ้ว
เร็วดิกล้อง
ปิ้วอ้าวไม่โดนอีก
เอาเร็วดิเดี๋ยวคลิปยาว
โอเคนะก็จะตัดไปคลิปเอ้ยไม่ใช่อะไร
ตัดไปตอนที่อยู่ตรงบันไดอ่ะ ไม่ต้องหรอกมั้งเดินไปก็ถึงละ เฮ้ยกล้องเข้าบ้านเข้าบ้านก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็นี่พี่อยู่ในบ้านอ่ะ
เดี๋ยว
บ้านเราไม่ได้มีแค่ชั้นเดียว
ไหนว่า
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
มีการกระโดดสองรอบแบบผมไม่กดเลย เฮ้ยข้างบนหรือเปล่า
ข้างบน
น่าจะข้างบน
เดินขึ้นมาตรงเบียร์คอน
ฮึบ ฮึบ ฮึบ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 
นี่คือห้องกระจกดีๆนี่เอง
ฮึบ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 
กล้องบันไดนี้เป็นบันไดดอกควายนะขึ้นดีๆนะ
บันไดดอกควายเหรอ
อย่าขึ้นสุดนะเพราะเป็นบันไดดอกควาย โอเค นี่ก็เป็นห้องชมวิวที่สร้างเองกับมือ ชมวิวทิวทัศน์ที่ไม่ดีเลย ข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่ง
ทำไมอันต้องติดบันไดตรงนี้ด้วย อ๋อให้เดินขึ้นมาก็ได้ละ นี่โอ้โหโหโหแหลกแหลกแหลก
นั่นคือหัวใจของบ้าน
ยิงได้ไหม
เฮ้ยอย่า
ยิงเอาไม่ยิงไม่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 ดีไม่ดี เราจะนอนวันนี้
ถ้าหัวใจแห่งที่บ้านหลังนี้ป้อมปราการข้างบนก็จะหายไปนะครับ นี่ก็คือป้อมปราการที่ยิงไปทางไหนที่ทางไหนก็ได้
ก็จริงเนี่ยวะ คิดทางไหนก็ได้เหรอ
แค่คุณเลือกคือเสียว
เสียวเสียวเสียอะไรอ่ะ
นี่ก็เข้ามาอยู่ใกล้จะได้ status อีก status หนึ่ง
อามว่าอยากได้เนี่ย ฮิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคหมดแล้วเนี่ยบ้านเนี่ย เรื่องพาไปดูฟาร์มอ้อย
ฮะ อยู่ตรงไหนอะ
ตามมาเดี๋ยว
ลงมาโอเค ไป
เฮ้ยกล้องลงทางที่เขามีให้เดี๋ยว
เฮ้ยไม่เอาฟาร์มอ้อยอยู่ตรงไหนอ้อเจอแล้วตรงนั้นฟึบ เรียบร้อยฮะลงแบบสวยๆ ไม่ต้องเจ็บตัว ถึงแล้วฟาร์มอ้อย ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมแอม
ไม่ใช่
อ้าว
แป๊บนึงรอพี่ก่อน
อันนี้ก็นี่แหละ ก็เนื้อสัตว์ธรรมดา เฮ้ถ้าจำไม่ผิด ฟาร์มอ้อยอยู่ตรงไหนนะ
รอกันดิ
ตัดตอนไปเจอฟาร์มอ้อยเลยดีกว่าไหม
ตัดเลยตัดเลยเดี๋ยวคลิปยาว
โอเค ก็ตัดไปตอนเจอ map ผมเลยนะครับเราจะไปสร้างกัน บ๊ายบาย
นี่ก็ความอ้อยตามมา
ไหนไหนไหน เดี๋ยวขอไปดูฟาร์มอ้อยกันนะ จะตัดคลิปทันที ถ้าคลิปไม่พอ15 นาทีก็
ร่อนมาถึงแล้ว ฟาร์มอ้อยที่โคตรกาก
ตอน part 2เลยก็ได้นะแต่ นี่ครับฟาร์มอ้อยก็ตัดจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้เอ้ยไม่ใช่ ก็ตัดจบคลิปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเจอในแมปกล้องนะ
โอเคมา